สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่กันที่ GCWin เก้าสิบเก้า นั้นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี้ก็คือเกม Battle Royale นั้นเพื่อนนะ ของค่าย PG อีกเหมือนเดิมครับผม ก็ตารางรายจ่ายมี scatter ตัว Y แล้วก็ตัวต่างๆนะ ตัวผู้หญิงทุกผู้ชายก็ก็จะเป็นทหารนะเพื่อนๆนะ คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม ไปที่ bet หนึ่งพันกันไปเลยนะล้อเล่นกันเพื่อนครับ แต่ผมเปิดไปที่ bet ห้าร้อยอุ้ยร้อยห้าสิบร้อยยี่ห้าว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะน้อยๆอย่างนี้ต้องลด bet ลงนั้นเพื่อน ยังไงตัว Y สวยโอ้โหมาแบบนี้ก็แจ่มดีครับเออฮือ Y สองสามสี่ฮะป่าแจ่มฮะเออฮืออีกพันสี่ครับผม แล้ว Y มาแบบนี้ครับผมอีกพันเจ็ดครับผมตัวคูณเพิ่มมาแล้วครับผมแล้วตัว K มาอีกแล้วฮะเออฮือและยัง combo ต่อครับผมโอ้โหสิบได้ฮะตัว J มาหรือเปล่าตัว K ไม่มาแต่ได้ปืนนะเพื่อนๆนะโอ้โหสวยสวยงามงามหอมหอมครับผมห้าพันเน้นเน้นกันเพื่อนครับ เออโอ้โหมาจนได้ครับเพื่อนๆครับมา ขอขยับ bet หน่อยละกันนะไปฮะเออเฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เรียบร้อยว่าเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาดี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 สี่ตัวไปเลยกล้าเป้า ถ้าสี่ตัวมานี่แจ่มเลยนะเพื่อนนะ สวย แปด free spin ครับผมหอมหอมมันหวานเออ เป็นยังไงฮะไม้แรก เรียบร้อยสวยอู้ตัววายเก็บตัวคุณไปก่อนเพื่อนเก็บตัวคุณไปก่อนเพื่อนตัวเคสวยฮะเออพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพยาบาลนะเออยังไงพ่อหนุ่มคาราเต้เรียบร้อยฮะเงียบกริบ เงียบกริบขอยมาแถวแรกด้วยสวยงามเออแถวหนึ่งกับแถวสามนี่ก็ combo ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนนะมาอีกแล้วครับผมพันสี่แล้วยังไงฮะวายแถวสองแถวสามสวยงามฮะอีกเก้าพันกันเมื่อครับแล้วตัวเจฮะอีกพันสองกันเมื่อครับโอ้โห scatter มาฮะ เออ สิบสองเคว่าไปว่าไปฮะไปกันต่อฮะ อีกสาม free spin นะ อย่าเงียบนะ แจมอืมวายสามตัวไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพื่อน เอออีกหนึ่ง free spin ครับเพื่อนๆครับ โอ้โหได้อยู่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 อู้ตัวเคถ้าตัวเคมาเต็มๆนะหวานเจี๊ยบครับผม หวานเจี๊ยบฮะอือ หมดไปแล้วฮะแปดฟรีครับผม ยังไง ไปครับผมไปกันต่อนะผมว่า scatter น่าจะเข้ามาอีกนะเพราะว่ามันมาให้ผมไม่เยอะสักเท่าไหร่นะมันไม่คู่ควรกับ bet พันนั้นเพื่อน ยังไงก็มือเราเหมือนได้ได้ไม่เท่าไหร่นะลงมาสวยอื้อ แจ่มว้าครับผมอีกสิบฟรีสวย อีกแปดฟรีดิไม่ใช่สิบฟรีนะเพื่อน ขอปังปังนะฮะสวยอุ้ยอุ้ยอันนี้คูณแค่สองนะเฮ้ยคูณสี่สวยอูอีกสองพันสี่ครับเพื่อนครับอือสองหมื่นสองว่ะเฮ้ยแต่ยังไม่ถึงรางวัลก้อนโตเนี่ยอันนี้ bet สองพันนั่นเพื่อนนะ bet สอง เค กันเลยทีเดียวโอ้โหวายมาสามตัวสวยครับอีกสามพันสองฮะแจ่มบ้ากันเพื่อนครับยังไงฮะ เรียบร้อยอือฮือวายจะสองจะสามแจ่มบ้าครับผมอีกสี่พันนั้นเพื่อนอืม โชะอืมเงียบกริบครับผม เฮ้ยเฮ้ยสวย แจ่มว้าวอีกสองพันสี่อืมวายทองหนึ่งสามสวยครับโอ้สามหมื่นหนึ่งครับเพื่อนครับ โอ้โหสุดยอดนะตอนนี้นะหกหมื่นแล้วเพื่อนเอาดีเอาดี bet สองพันเอาเรื่องฮะ ยังไงโอ้สวย ห้าจุดหก เค หนึ่งจุดแปด เค ครับผมอีกหนึ่ง free spin กันไหมครับ อีกหนึ่ง free spin สวยอือ free spin สุดท้ายเพื่อน free spin สุดท้ายเพื่อนขอร้องสวยงามครับไปแต่สองแถวสามครับผมสองหมื่นสี่เอาดิไปแต่สองแถวสามมาอีกแล้วห้าสี่พันสี่แล้วหนึ่งสองสามครับผมโอ้สวยฮะเก้าหมื่นสามโอ้โหสองสามสี่โอ้โหสี่หมื่น สี่หมื่นมาอีกห้าพันหกเอาเรื่องฮะมาอีกเก้าพันเพื่อนๆโอ้โหมาอีกแล้วครับผมโอ้โหอีกหกหมื่นสองครับผมแล้วยังไงครับผมอีกสี่พันแปดมาอีกแล้วไปแถวหนึ่งเอออีกแปดหมื่นสี่เพื่อนๆและไหลต่อไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะคูณยี่สิบไม่ทำงานไม่ไหลต่อแต่หวานจี๊บครับผม โอ้โหมองตามกันไม่ทันกันเลยทีเดียวนั้นเมื่อน้ำมาได้ยังไงวันนี้ โอ้ยเกินเลเวลจริงๆฮะสามร้อยสี่สิบ เค นั้นเพื่อนนะ อู้หูวายแถวหนึ่งมารู้เรื่องเลยอะลั่นเลยอะบอกเลยเลยว่าลั่นนะหมดไปแล้วนะอีกแปด free spin นะบวกกันมาที่สี่ร้อยสิบ เค ว่ะเฮ้ย โอ้โหถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปวงกันด้วยนะเออสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ